สวัสดีครับเพื่อนๆผม วาย LAB 13 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาแชร์วิธีนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อพันธุ์กล้วยมาเสร็จปุ๊บแล้วต้นกล้วยอาจจะไม่สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเพราะปุ๋ยหรือเป็นเพราะดินหรือเป็นเพราะสายพันธุ์ที่ยังไม่เจริญเติบโตในหลายๆส่วนนะครับ ผมก็มาแชร์นะครับว่าถ้าเกิดว่าเขาตกเครือออกมาแล้วเป็นลูกนะครับ เราอยากรับประทานนะครับว่ารสชาติของเขาจะอร่อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่า ในกรณีที่มันออกอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อย่าง ห้า หก หวีแบบที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะโดยประมาณนี้แต่ว่า ถ้าเราจะปล่อยไว้หมดเลยอย่างเงี้ย ก็คือ ลำต้นของเขามีขนาดที่เล็กนะครับแล้วก็ จะปรุงอาหารมาหาส่งลูกเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าลำต้นก็ไม่สมบูรณ์อยู่แล้วยังไว้ลูกเยอะอีกเนี่ย จะมีปัญหานะครับ ง่ายๆเลยก็คือทั้งเครือเลยนะครับเขาจะมีรสชาติที่ค่อนข้างจะมีความจืดไม่อร่อยเลย สำหรับกล้วยสายพันธุ์ที่นำมาแชร์นะครับ เป็นพันธุ์กล้วยหอมอิสราเอลนะครับจะมีลักษณะเครือที่ใหญ่ยาว แต่ลักษณะความอร่อยนะครับจะไม่เหมือนกับกล้วยน้ำว้าจันทร์ที่ส่งตามห้างต่างๆนะครับ ตัวนั้นจุกกล้วยน้ำว้าจันทร์ ที่ส่งตามห้างต่างๆจะมีลักษณะที่ลูกไม่ใหญ่มากมายแต่เราจะจะมีลักษณะความหอม ความหวานความเหนียวเป็นเอกลักษณ์นะครับ ส่วนกล้วยหอมอิสราเอลก็จะมีลักษณะความใหญ่ความยาวแล้วก็ออกเปรี้ยวนิดๆแต่ก็ยังมีความเหนียวอยู่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับถ้าเราอยากชิมนะครับคือดินที่บริเวณตรงเนี้ยของผมเนี่ยเป็นน้ำค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะเค็มเลยล่ะ เป็นที่ที่ล้างจานนะครับที่ตรงนี้เป็นที่ล้างจาน น้ำมีตลอดแน่นอนทุกวันแต่ว่า ในความที่มีความเค็มจึงทำให้กล้วยที่ไม่ค่อยจะโตแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะละกอนะครับที่ผมนำลงแชร์ก็ออกแล้ว ก็คือปลูกไว้นานแหละแต่ว่าเขามีความเค็มจึงทำให้ จึงจึงทำให้ปุ๋ยที่นำมาเลี้ยงไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี เค ใน จำนวนต่างๆเนี่ย ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมเนี่ย รากกล้วยหรือรากต้นไม้เขาจะดึงหรือเอามาซึมซับมาปรุงอาหารได้ไม่เต็มที่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับบางคนอยากแชร์มากเลยบางคนก็ใช้วิธีการตัดกล้วยอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ตัดอย่างนี้เลย ตัดกล้วยอย่างเงี้ย ตัดกล้วยอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อนะครับให้เลี้ยง ให้เลี้ยงเขาบอกว่าตัดออกปุ๊บแล้วเขาจะไม่แย่งอาหารนะครับผมลองในหลายๆสูตรหลายๆส่วนแล้วครับ ถ้าเราปรุงดินดีไม่จำเป็นต้องตัดเลยนะครับแล้วก็ปีกล้วยนะครับสำหรับปีกล้วยที่เป็นตระกูลกล้วยหอมจะมีลักษณะที่ฝาดและขม ไม่ว่าจะเป็นตระกูลกล้วยหอมกล้วยไข่พวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับประทานนะครับ แนะนำเลยนะครับ ให้ตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งเลย ในการตัดทิ้งของผมนะครับ ก็จะเหลือเครือข้างล่างไว้นะครับ เหลือเป็นเครือข้างล่างไว้ เหลือเครือข้างล่างไว้เพื่ออะไร ในตัวนี้ทำให้ ทำให้ แกนของเขาเนี่ยครับ แกนกล้วยเนี่ยครับ ออกมาเนี่ย ให้เขามาส่งถึงตรงปลายนะครับ เพราะยังมีกล้วยเป็นตัวดูดอาหารอยู่ หวีต่างๆจะไม่รีบ หวีและลูกต่างๆก็คือจะไม่รีบนะครับ จะทำให้กล้วยสมบูรณ์ ตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะตัดออกให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ตัดออกเลย เนี่ย ตัดออกเลย ก็ขออนุญาตนะครับ ทำงานมือเดียวก็จะไม่สะดวกหน่อย แต่จะ แค่พอคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆ คร่าวๆดู เนี่ย หวีแรกนะครับ ก็จะไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ มักจะเป็นหวีที่สองนะครับ ที่มีค่อนข้างที่จะเป็นความใหญ่หน่อย หวีแรกเราก็จะตัดออก อ่า หวีแรกตัดออก ผมว่าจะไว้สักสองหวีนะครับ เพื่อให้ได้ชิมนะครับ แค่ให้ได้ชิมเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นธุรกิจ ถ้าเป็นธุรกิจก็จะอาจจะทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เอาแค่ชิมเฉยๆ เพื่อให้สารอาหารเข้ามาเลี้ยงกล้วยได้เต็มที่ แค่นั้นเองครับ ตัวนี้เราก็ลงข้างล่างได้นะครับ กล้วยอ่อนหลายๆคนถ้าเป็นตระกูลพวกกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้ากล้วยอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าหรือพวกกล้วยมันกินดิบนะครับ เขาก็จะ เอากล้วยอ่อนๆอย่างที่ผมตัดออกเนี่ย เอาไปฝานฝานฝานแล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็เอามาผัดใส่กับพวก ผัดปลาป่าผัดเผ็ดหมูปลาผัดอะไรเนี่ยก็จะหรือไม่ก็จะเอาไปหมกเอาไปพวกเนี้ย ก็จะกินแบบมันๆเหมือนเรากินพวกมันนะครับ ก็จะเป็นความอร่อยอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ส่วนหวีท้ายๆเนี่ยผมจะปล่อยไว้เลย อาจจะไม่ได้รับประทานหรอกครับ แต่ว่าหวีท้ายๆเนี่ยจะเป็นตัวส่งแกน แกนกล้วยพวกเนี้ย เขาจะมาส่งให้ได้กินหวีท้ายๆ ผมก็จะเอาออกอยู่ประมาณสักสองหวี แล้วก็เหลือทิ้งไว้สักสองหวี แล้วก็ สำหรับคนที่ทำเป็นธุรกิจนะครับ ตอนนี้ผมอาจจะทำมักง่ายสำหรับคนที่เป็นธุรกิจก็จะใช้เช็ดชู่มาเช็ดนะครับ มาซับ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 ในในส่วนที่ว่ายางเขาไหลออกมา เราก็ใช้ผ้า ใช้พวกถุงใช้พวกอะไรในตัวคุมนะครับ ก็จะอีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแค่อยากชิมนะครับ แล้วเขาหาอาหารไม่ได้ก็จะ ประมาณนี้ก็จะได้ชิมในลักษณะที่ ในลักษณะที่มันมีความเอกลักษณ์ความหวานความหอมความอะไรของสายพันธุ์เนี่ย ก็จะยังได้ลองชิมอยู่ ถ้าไว้เกินส่งอาหารไม่ได้ก็จะไม่ได้ชิมนะครับ แล้วก็แชร์ตัวนี้ไปด้วยเลยนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ หลังจากที่เราตัดใบกล้วยนะครับ ใบกล้วย ถ้าเราตัดชิด เวลาแห้งเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะสวยหน่อย แต่ถ้าเราตัดห่างมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเวลาน้ำตกน้ำขังนะครับ ก็จะอยู่ในประมาณนี้ ประมาณนี้เลย เวลาตัดนะครับ ถ้าเกิดว่าเริ่มแก่หน่อยก็ให้เพื่อนๆนะครับ ตัดในบริเวณนี้เลย ออก ตัดออกเลยนะครับ โอ้มีดก็ไม่ค่อยคม อ่า ให้เพื่อนๆตัดออกนะครับ ตัดออกเลย ส่วนการใบไว้ใบกล้วยนะครับ การไว้ใบกล้วยก็ หนึ่งต้นนะครับ ไว้สักประมาณสัก แปดถึงสิบ ใบก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า เรา น้ำปุ๋ยดีอย่างอื่นแทบจะไม่ค่อยมีปัญหาเลย เพราะว่ากล้วยนะครับ น้อยคนก็บางท่านก็ไม่รู้นะครับ ต้นกล้วยที่ขึ้นมานะครับ ต้นนี้ก็คือ เป็นต้นเทียมนะครับ คือต้นจริงของเขาก็คือเง่านะครับ เง่าที่แตกออกมานั่นคือต้นจริง เนี่ยอย่างพวกเนี้ยจะเป็นต้นจริงพวกเง่าเนี่ย ส่วนพวก ลำต้นเนี่ยเขาเรียกเป็นพวกต้นเทียมนะครับ แล้วก็ใบมีหน้าที่สำหรับการสังเคราะห์แสงนะครับ ถ้าเกิดว่าใบที่มีลักษณะที่ความแก่จนเกินไป จากสังเคราะห์แสงได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือแค่ประมาณแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้มากเกินก็เป็นการทึบ เป็นการทึบเกินไปก็อย่างแสงแดดส่องไม่ถึงลูกกล้วยเนี่ย ความสวยความนวลแล้วก็อะไรต่างๆ ความหวานความอะไรมีผลกระทบหมดนะครับ ก็คือถ้ามันไม่โดนแดดโดนอะไรเลย ถ้ากล้วยที่เนี่ยเป็นมาที่เขาห่อกล้วย จะมีลักษณะที่มีความสวย แต่เพื่อนๆลองได้เลยนะครับ ของที่ห่อถุงพลาสติกที่เกิดไอน้ำมักจะมีความจืด ไม่เหมือนกับให้เขาโดนแดดโดนลม พวกเนี้ยจะมีความอร่อยมากกว่า แต่ข้อเสียก็คือโรคและแมลง มักจะเข้ามากิน สร้างความวุ่นวายให้ทำให้ไม่สวยทำให้อะไรต่างๆ สำหรับผมไหว LAB 13 นะครับ ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบปลูกกล้วยนะครับ แล้วก็ทำเศรษฐกิจพอเพียง ก็นำมาแนะนำนะครับ กับเพื่อนๆนำมาแชร์ในคลิปต่างๆนะครับสำหรับช่องเล็กๆของผมนะครับสำหรับผมไหว LAB สิบสาม นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ